อยากเข้าออกแบบธุรกิจและเทคโนโลยีอินเตอร์ธรรมศาสตร์ ต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง และค่าเทอมเท่าไหร่ ใครไม่รู้มาฟังคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่จากจุฬาติวเตอร์ค่ะ น้องๆสามารถเลือกใช้คะแนนอย่างใดอย่างหนึ่งในต่อไปนี้ ในการยื่นเข้าค่ะ IELTS มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า TOEFL ibt มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า TU-GET cbt มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า SAT อ่านและเขียนมากกว่า สี่ร้อย รับประมาณ เก้าสิบ คน ค่าเทอมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อปีค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากเข้าธรรมศาสตร์อินเตอร์ ทางจุฬาติวเตอร์ของเราก็มีคอร์สสอนทั้ง SAT IELTS TOEFL แล้วก็ ACT รวมไปถึงการ train สอบสัมภาษณ์ เรียกว่าดูแลตั้งแต่วางแผน สอบจนเป็นนิสิตธรรมศาสตร์เลยค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่แอดเขียว at sign จุฬาติวเตอร์อย่าลืมใส่ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ